ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม HGM สำหรับคลิปนี้นะครับก็ late ๆนิดนึงนะผมไปข้างนอกมานะเพิ่งไปแบบว่าทำความสะอาดร่างกายมานะเคลียร์แบบทรงผมหนวดเคราอะไรเงี้ยนะโล่งเลยทีนี้นะครับค่อนข้างแบบว่า ดีตอนนี้ โอเคครับก่อนจะไปนะผมก็ขอขอบคุณนะครับคือช่วงวันที่17ที่ผ่านมาเนี่ย17เมษายนใช่ไหมเป็นวันเกิดผมนะครับแล้วก็มีคนน่ะส่งของขวัญมาให้นะครับ ก็จะเป็น3คนด้วยกันเนาะที่แบบว่าส่งของขวัญมาให้นะครับก็ขอขอบคุณ ของทางด้านพี่นกนะครับอันนี้ผมก็จริงๆเขาไม่ได้ชื่อนกเพื่อนๆผมอะเรียกพี่นกเพราะว่าเขาเลี้ยงนกไว้เยอะนะประมาณ7-8ตัวนะผมพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือผมไปส่องเฟซนั่นแหละเขาทักมาแฟนเพจคุยบ่อยๆมากนะครับแล้วเขาส่งแบบว่าขนมมาให้นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะสำหรับทางด้าน พี่นกนะครับ อ่ะแล้วต่อมาครับก็ขอบคุณน้องเฟเลตนะครับผมที่ส่งของขวัญมาให้เหมือนกันนะครับก็มาเป็นธีมแบบ อันนี้เลยนะครับสายแบบ สะสมของ Genshin Honkai เนาะผมก็เป็นคนที่เล่น Genshin Honkai นะก็น่ารักมากเลยนะฮะสำหรับทางด้านของขวัญ ที่น้องเฟเลตส่งมาให้แล้วก็ยังมีขนมอีกนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทางด้านน้องเฟเลตแล้วก็คนที่3นะครับอันนี้คุณเบนซ์ ก็ส่งขนมมาให้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วผมก็เป็นเพื่อนกับคุณเบนซ์มานานแล้วแต่แบบผมไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่ได้คุยเลยนะก็มีช่วงหลังๆที่ผ่านมาน่ะเหมือนแบบว่าทัก LINE คุยกันบ่อยขึ้นนะครับแล้วก็คุณเบนซ์น่ะ ได้ส่งขนมมาให้ผมกินนะครับแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าคุณเบนซ์เขาทำแบบว่าพวกขายปลีกส่งอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยแบบว่า ได้คุยได้แบบรู้กันถ้าใครอยากได้แบบว่าขนมนะครับแบบพวกขนมปังที่เขาทำเองด้วยก็สามารถติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวผมจะให้พิกัด ของทางด้านสั่งร้านคุณเบนซ์ไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณสำหรับทางด้าน3คนด้วยจริงๆก็มีเพื่อนๆที่ส่งมาให้ผมแบบเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
Okay.
ของแบบพวก ซับหรือว่าอะไรเนาะอย่างงี้นะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะก็สำหรับทางด้านใครที่เข้ามารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่ส่งหรือไม่ส่งก็ไม่จำเป็นต้องแบบ พูดง่ายๆว่าไม่จำเป็นต้องแบบส่งมาให้ผมก็ได้นะครับแค่แบบว่าเพียงเพื่อนๆเนี่ยเข้ามารับชมแล้วก็พูดคุยน่ะคอมเมนต์กดไลก์กดแชร์อะไรแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ความสะดวกสบายแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแต่ถ้าใครอยากจะแบบเฮ้ยสนับสนุนโดเนตก็อันนี้ไม่บังคับกันนะครับแค่เพียงเข้ามาดูผมเนี่ยผมก็ดีใจแล้วอันนี้ผมขออนุญาต ขอบคุณต้นคลิปไว้หน่อยแล้วกันนะครับจริงๆก็มีหลายๆคนแหละที่ผมไม่ได้พูดถึงนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ ที่ผ่านมานะครับก็จะมีของพวกนี้ส่งมาให้นะครับก็ขอบคุณมากจริงนะกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม MRHot Gamer นะครับโอเคเราไปชมกับคลิปหลักกันเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆคลิปหลักเราในตอนนี้ครับก็หลังจากที่ตำนานบูได้เข้ามาเนี่ยก็จะหมดวันที่3เดือน5นะใครที่แบบจะทำแบบว่าดาราหนุ่มหล่อของเรานะครับนักแสดงนะก็คือ บูพงษ์พิพัฒน์นะครับสามารถมาทำได้จนถึงวันที่23นะไม่ใช่23ดิ13 23ก็ไกลเกิน แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยจะเป็น collab ด้วยเพื่อนไม่ใช่ collab ดิต้องบอกว่าเป็น limited นะครับก็คือ มาแค่ครั้งเดียวมั้งผมคิดว่านะถ้ามีการ collab อีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะ มาแบบว่าเลยหลังนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะมีหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ต่อมาครับก็เป็นอีเวนต์ของเมเรียวนะอันนี้ก็อยู่ในเวนต์การ์ดที่ผมได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ไม่ขอพูดถึงอะไรเยอะมาถึงเวนตี้กันดีกว่าครับจี้ที่เข้ามาในรอบเนี้ยก็จะเป็น3จี้ใหม่เนาะบอดี้การ์ดโล่ไวกิ้งนะครับความสามารถเนี่ยก็จะเป็นทอยเต่าผ่านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะผลักฝั่งตรงข้าม ไปยังพื้นที่ของชั้นแบบสุ่มก็คือจะเป็นหมัดเตะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันนะครับไม่ว่าจะเป็น debuff อย่าง ตีนแมวหรือว่าดอกกุหลาบของไกอาหรือว่าบัตรเชิญอะไรเงี้ยก็สามารถกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส 70% นะชาร์จโล่สูงสุด2ขั้นนะครับ 70 เนี่ยน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ fix แล้วนะครับที่เหลือน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ต้องอัพนะไอป้องกันผมคิดว่าน่าจะ fix 60 แหละแต่อัพเนี่ยหมัดเตะน่าจะประมาณ70นะคิดว่าเดาๆนะ ต่อมาครับก็จะเป็นหมวกอาร์ชิลไวกิ้งนะครับความสามารถเนี่ยก็จะเป็นควบคุมลูกเต๋าแม่นยำเลย หลังจากนั้นเนี่ยจะบวกอีก 15% หลัง turn ที่2ครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะป้องกัน skill บังคับยาแล้วก็การจับต่างๆเนาะ2ครั้ง หลังจากนั้นนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยโอกาสชาร์จโล่นะครับเป็นโล่ธรรมดาเนาะเหมือนกับไวกิ้งเลยนะครับ สูงสุดเนี่ยคือ2ขั้นอัตราการชาร์จอยู่ที่ 70% นะครับเพื่อนๆตามนี้เลยส่วนจี้สุดท้ายนะครับที่เข้ามาในรอบนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศโล่นะความสามารถเนี่ยก็สร้างอาคาร3หลังนะหลังจากนั้นไปย้ายตำแหน่งที่ยืนนะครับบวก 10% เมื่อไม่แสดงผล หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของชั้นนะโอกาส 70% นะที่จะล็อกค่าบันทางคูณ2คูณ4คูณ8นะครับแล้วก็จะมีโอกาสชาร์จโล่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ 70% สูงสุด2ขั้นเหมือนกับ3จี้2จี้แรกเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยจี้ใหม่ที่เข้ามาคือ3จี้นะแล้วก็จี้ที่มาเลยหลังในรอบนี้ครับก็จะเป็นโดรนแม่เหล็ก discharge นะครับเกาะลอยฟ้ากับดักปืนหมัดแมวเหมียวเควินนะครับปืนหมัดแมวเหมียวแจ็คสัน แล้วก็ของเป็นเหมียวรถนะครับอันสุดท้ายการตามหาเนี่ยก็จะเป็นการตามหา ทองคำก้อนนะครับเพื่อนำมาแลกเป็นทองคำแท่งแล้วก็เก็บมานำมาแลกเป็นแหวนทองเนาะใช้ทั้งหมดเนี่ย5แลก1แล้วก็5แลก1เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ rate ตามนี้เลยส่วนรางวัลการเล่นนะครับก็จะเป็นแจกหินเพชรแล้วก็จะเป็นการ์ดบูอยู่นั้นเพื่อนแล้วก็อีเวนต์เขาดาวนะครับยังเหมือนเดิมเดี๋ยวอันนี้ผมจะมารีวิวเป็นพรุ่งนี้พร้อมสติกเกอร์แล้วกันนะครับเพื่อนๆ และตัดภาพมาที่ของขายกันบ้างครับก็จะเป็นร้านค้า flash sale นะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นพรีเมียมบวก5นะครับและอันนี้จะเป็นร้านค้าลึกลับเนาะก็เป็นแสงตัดการ์ด75ราคา fix นะครับเพื่อนๆ99 บาท แล้วก็จะเป็นของต่างๆเนาะแล้วอันนี้จะเป็นสุ่มจี้ครับเวนนี้เนี่ยมาแบบของทางด้านการสุ่มที่แบบ900 เพชรนะครับตามที่ผมได้พูดไปในเวนการ์ดเนาะส่วนอัตราการสุ่มนะครับเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน อัตราการสุ่มเนี่ยผมเลื่อนลงมาแล้วรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับเพื่อนๆก็ในการสุ่มนะครับร้านค้าขายตามนี้เลยเพื่อนๆจะอยู่ในของทางด้านเปิดตัวไอเทมสุดแกร่งนะครับแล้วก็จะเป็นแพ็คแบบนี้นะ คือ900เพชรอ่ะจะได้สูงสุดน่ะคือ5แพ็คเนาะเพื่อน200แพ็คเอ้ยไม่200ดิ200เพชรนะครับจะได้เป็นบวก5นะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนจะจัดละกันนะครับที่จริงผมอยากทำอยู่นั้นเพื่อน แต่คิดอยู่ว่าผมจะทำจี้อะไรดี ถ้าทำเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าผมควรทำจี้อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ก็ส่วนร้านค้าตำนานบูนะครับยังเหมือนเดิมเพื่อนๆเดี๋ยวสติกเกอร์เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อแพ็คนี้ครับแพ็คหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมารอดูว่ามันจะรีหรือเปล่าเห็นคนบอกว่ามันรีต่อวันใช่ไหม พวกร้านค้าอย่างอื่นนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าสติกเกอร์มันรีไหมใครที่ซื้อ ก็วานบอกผมหน่อยนะครับว่ามันรีหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นรีเป็นอาทิตย์ถ้ามันรีเป็นอาทิตย์อ่ะผมก็คงหมดสิทธิ์แล้วผมก็น่าจะซื้อแค่ เอาแค่การ์ดพรีเมียมหรือว่าการ์ด ต้องบอกว่าเป็นตั๋วสุ่มจี้เนาะจะดีกว่านะครับแค่นั้นพอละ ก็สำหรับในเรื่องของส่วนนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะได้ซื้อแบบถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อก่อนแพ็คนึงแล้วกันนะครับ ส่วนของต่างๆเนี่ยยังขายเหมือนเดิมเนาะเพื่อนอันนี้เป็นรูเล็ตนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงละอันนี้จะเป็นร้านค้าขายแสงเมกาครับ ตามนี้เลย ก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมขอบคุณของขวัญทุกๆคนด้วยที่มอบให้กับผมนะก็คือช่องผมเนี่ย คือมีแต่คนมอบให้ทุกอย่างเลยแต่ผมเนี่ยไม่ได้มอบสิ่งต่างๆให้กับเพื่อนๆคืนเลยนะครับก็จะมีแค่แบบ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแบบถ้าเป็นในเกมก็จะเป็นโรงหลีเป็นพวกแบบ ส่งของที่มันส่งได้ในเกมเนาะมีแต่แบบเพื่อนๆให้ผมกันมาเยอะมากนะครับผมก็ขอบคุณมากจริง ก็สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวไปก่อนนะครับใครที่ ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบบส่งมาหรือว่าอะไร มาก็ได้ครับเพียงแค่แบบเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วเพื่อนๆเนี่ย คอมเมนต์กดไลค์หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นการ support ให้ผมได้แล้วแต่ถ้าแบบว่าอยากจะสนับสนุนก็แล้วแต่ ศรัทธาของเพื่อนแล้วกันนะครับอันนี้ไม่บังคับกันส่วนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณมากแล้วก็เกรงใจมากๆเลยนะครับสำหรับของขวัญนะ คลิปนี้ผมก็จะมาขอบคุณด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวเว้นด้วยแล้วกันส่วนเว้นนะครับสั้นๆง่ายๆประมาณนี้เลยคือจะเป็นจี้ที่สร้างมาเพื่อโคนะครับเพราะว่าโคเนี่ยคือไม่มีโล่ทองใช่ไหมของทางด้านเซิร์ฟเกาหลีจาก skill ที่ผมได้ไปดูมาคร่าวๆแล้ว ส่วนจี้เนี่ยก็จะเป็นโล่อาร์ชิลจนถึงแบบเท่าไหร่นะเป็นโล่แบบเงินประมาณ 70% หน่อยเพื่อนก็เยอะพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับก่อนจะจากลากันได้ทีดีโอ้โหนานมากคลิปนี้อยู่นั่นแหละไปแล้วครับบ๊ายบาย